กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้มาดูเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์กันบ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเองนะคะก็ได้มีการลดระดับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศไทย ลงไปสู่ระดับ tier 3ซึ่งเป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะต่ำทีเดียวนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เร่งปรับโครงสร้างในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา 5 คณะเพื่อที่จะขับเคลื่อนแผนการปฏิบัติการค่ะเพื่อที่จะยกระดับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของไทย เพื่อที่จะไม่ให้ไปกระทบกับธุรกิจประมงนะคะที่มีมูลค่าก็กว่า 200,000 ล้านบาทต่อปีทีเดียวค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยภายหลังการประชุมปัญหาการค้ามนุษย์นะคะในมิติไทยสหรัฐว่าการดำเนินการการปรับโครงสร้างทั้งระบบ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะจะกำกับดูแลระดับนโยบาย ส่วนในระดับปฏิบัติการได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา 5 คณะ เพื่อที่จะเร่งปรับโครงสร้างภายในสิ้นปีนี้ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเร่งชี้แจงแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อสหรัฐอเมริกาเป็นประจำทุกเดือน โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็หวังว่าภายใน 1 ปีเนี่ยประเทศไทยจะหลุดพ้นจากระดับ tier 3ให้ได้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่อธุรกิจการประมงที่มีมูลค่าถึง 200,000 ล้านบาทต่อปีของไทย นอกจากนี้ค่ะต้องลงทะเบียนเรือประมงให้ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือ 2558 นั่นเอง ทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็มอบนโยบายเพื่อขับเคลื่อนแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ประจำปี 2558 โดยยืนยันนะคะว่ารัฐบาลมีนโยบายและมีผู้ปฏิบัติที่จะขับเคลื่อนนโยบายอย่างชัดเจน หากทุกฝ่ายร่วมมือปฏิบัติงานก็จะแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ได้แล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่นะคะไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการแสวงหาผลประโยชน์ในทุกกรณี หากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาด้วยค่ะ